เจ้าอยู่ใช้อยู่เชโน โอ้ยถูกเว้าในนั้นป้าคือเว้าเอามันคุยกันกับคอยนี่ อยู่เป็นชั่วโมง
โอ้
วานนี่นะ
เออ
คอยเฮ็ดกินนั่นจน แกงหวายจนสุกมันก็ยังบ่ได้ยาเว้ากันกับข่อย
เออ
เพิ่นให้ข่อยไปพุ่น
เออ
วานนี่ชื่อเบียร์ชื่อหยังให้กินว่าชนะเพิ่นเอา
นอนกินข้าวก็ถึกด่าข่อยว่าเวียกงานบ่มีเนาะโอ้ตั้งบ่ได้เรื่องอะไรตั้งบ่ได้มีตา
ตั้งบ่ได้เรื่องตั้งบ่ได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังเนาะ อืมเอาละครับรถ
คันมีตาก็ใช่สิเว้าข่อยข่อยโลดโลกหญ้าเสียหญ้าเอ้า
เกิดซี่กันเลย อืม อืม
ก็อย่าได้เดือนแปดเดือนเก้าก็อย่าได้มันมาเนาะมาผัดเห็นในเฮือนในชานมันหกหูหกตามันบ่มีผู้เฮ็ดผู้สร้าง
อืม
เนาะเอ้ย
อนามัยเฮือนซานไปห้าเดือนอีก
เออ มาอนามัยเฮือนชานบัดขึ้นมามาแต่งข้าวให้อีพ่อกินแล้วพอมาจับโทรศัพท์ด่าไปสุดไปสุดแต่งแต่งแต่งเข้ามา เอฟ ซี ชุมเจ้านะจักเอฟ
โอ้
ซี ไผบ่รู้จักอันที่เขาติดตามนะข่อยว่าบ่มีตาบ่ข่อยว่าแนวนี้แหละ
โหดแท้
เออเว้าข่อยไปหาตู้ก่อนไปหาเราเออแนวนั้นแนวนี้อ้าวข่อยว่าคันบ่มีตาแล้วก็อย่าเว้าข่อยว่าเออ
อืม อืม
เออ
เนาะ
อันเอียงเว้าซำนี้ก็ให้
มีตาอยู่
ให้แล้วมันมัน
มีตาแต่ตาบ่ได้เบิ่งเอ้ยละน้อย
บ่แม่นบ่ได้มีความบ่ได้มีมูลความจริง
ฮะ บ่เออๆๆ
ต้องทักมาถามก่อนเออเจ้าเปิดใจนั่นนั่นนี่นี่เจ้าไปหาผู้นั้นผู้นี้บ่ข่อยกินข้าวอยู่เฮือนข่อยนอนอยู่
เนาะ
อืม
มาเมื่อยๆมาบอกอยู่ข่อยด่าซะข่อยว่า
เออ
ข่อยข่อย
สมซะเนาะ
อ้าวสมนะ
<laughs> อยู่ดีกินบ่แซ่บอันผู้นั้นก็ได้
บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเนาะเอาซะสมซะ
ผู้นั้นก็อยู่ดีกินบ่แซ่บมาให้มาให้
นั่นแหละอืม
ข่อยข่อยบอกบ่มีตาบอกข่อยว่า
ด่าซะ เออ
เออเพื่อนน่ะถึกแล้ว
เนาะเอ้ยเนาะ
คันมีตาก็เบิ่งซะก่อนว่าเขาทำคอนเทนต์บ่เขาเฮ็ดหยัง
อืม
อืม
เนาะ
เออ
แม่น
มันเป็นคลิปอยู่เนาะบ่แม่นรูปภาพเนาะมันเป็นคลิปอยู่
คนเฮา เออ มันมันเป็นคลิปเขาอยากตัดต่อข่อยอยากนอนอยู่บ่นอนหรือว่าเขาอยากนั่งอยู่เขาอยากมาตัดต่อร่วมกันมาคู่กันก็สิเป็นหยังแม่นบ่
อืม
เออแม่น
อืม
แม่น
เจ้าพอบ่ได้มีตาเบิ่งเพิ่นว่าเอาข่อยไปหาตู้ก่อนเอาไปตอนใดว่าเฮือนเราข่อยยังบ่ได้เคยเห็น เออ คันคันเจ้าบ่มักตู้ก่อนเจ้าสิโทรหาเราบ่เอาโทรกับโทรศัพท์บ่าวเสิร์ชข่อยว่า
อืม
เขายั่วใส่เขาอยากให้คุยอยากให้ล่มว่าเล่าหาสิมักข่อยแท้บ่
อืม
เออเล่าน่ะสิเอาข่อยบ่ขนาดว่า แค่บ่แม่นโทรศัพท์ข่อยโทรโทรศัพท์ของคนอื่นหั้นนะ
อืม
คุยซื่อๆข่อยก็ยังมีความผิดเออเอฟ
อืม
ซี ชุมเจ้ายังมาเว้าใส่ข่อย
โหดแท้สิเฮ็ดหน้าเราเด้เนาะเป็นอะไรเนาะ
เออ เออข่อยอยากเห็นหน้าเด้แบบใด
บ่ได้เห็นหน้าตาเพิ่นบ่
บ่ใส่แว่น
โอ้เสียนี่
ใส่แว่น เรากันกันแตกจังเนาะ
จังว่าจักกันเพียงพี่สังคือ
กันแตกก็ใส่แว่นนะ
เออบ่ตาบอดก็ตาเดียวข่อยว่า
อ่ามาๆบ่หลายจัดแจงเท่านี้เอามันสิอันนั้นหมดแล้วนี่
ฮะ
สิตามมาสู่กิน
ซื้อตำมาสู่กินนี่
เออๆจัด
แม่นๆ
มากินนำกันเนี่ย
ตำก่อนน่าสิ
กินให้กินให้มันอ้วนเบิ่งแน่หุ่นเนี่ยสมูเนี่ย
ยันยันบ่กินให้จ่อยอะนะ
ใช่แล้ว อ่า
บ่แล้วกินให้จ่อยยังกินให้อ้วนให้พี่กินให้มันใหญ่ขึ้นเออ
เฮาตอนตอนนี้เนาะตอนทันได้กินตำนี่เอื้อละน้อยยังว่าส่ำนี้เนาะถ้ากินเผ็ดแล้วแฮ่งสิกลัว
เออก้อย
เจ็บเด้เนาะ
เจ้าจะบ่ให้ข่อยสูนบ่
อืม
แม่นๆ
ลกหญ้าเมื่อยๆเสียหญ้าเมื่อยๆไปอาบน้ำมาแล้วเรียบร้อยพอมาแต่งข้าวให้พ่อกินแล้วเรียบร้อยเพราะว่า
เอาแล้วนะ
อันพวกหนุ่มๆเพิ่นหาแล้วอันที่โสดหาแล้วเพิ่นบ่มี
โดย
อืม
ผู้เอาหาแล้วว่าจังซั่นซะ
เนาะ
<laughs>
คันว่าข่อยบ่มีผู้เอานี่บ่แปลกเออ
เจ็บหลายเติบแล้วนี่นะ
เนาะเอ้ยละเนาะ
เพราะเพราะว่าเขาเขาย่านข่อยด่าเก่ง
เออแม่นๆแม่นๆ
ปากประแดก เออ ข่อยน่ะใจดีแต่ คันข่อยบ่มีความผิดแล้วข่อยด่าแล้วดอกข่อยบ่ได้สอได้
เอาโลดนะ
เออเฮาบ่ได้ผิดเด้
เนาะเฮาบ่ผิดเนาะ
คือเฮาดีนี่เฮาดีเต็มร้อยถ้าบ่ผิดเฮาสิเว้าให้อีหยังแม่นบ่บางเทื่อมา
อืม
แม่
ใส่เป็นสุดเป็นสุดเป็นสุดโยกข่อยแดกเขาอยู่เฮือนข่อยไปสิมาใส่ข่อยเป็นสุดเจ้าบ่ได้มีตาบ่แต่ตีตาเบิ่งนะแม่ข่อยก็บอกว่า
อืม อย่าไปยอมเขานะใส่ขึ้นรถ
บ่ได้เพิ่นยอมข่อยเออ
แหน่
อืม
ข่อยก็เอ้ยข่อยก็เบิ่งคลิปเนาะข่อยจนกินข้าวบ่แซ่บกินข้าวกับมาม่าจะแดกกับเสียงกระแดกบ่ข่อยบอก
<laughs>
เออไปสิสอหยังกับข่อยข่อยสิจำแจ่วปลาแดกอยู่เฮือนข่อยก็อย่าแล้วข่อยบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ไผ
อืม
เนาะเอ้ยละน้อย
ข่อยอยากให้ใดหลายคนได้ทักมาหาข่อยนะบ่ได้แม่นว่าผู้เดียวว่าข่อยไปหาตู้ก่อนเพราะว่าจุมเจ้าบ่มีตาบ่
อืม เนาะ ก็
เบิ่งคลิปหน่อยเด้อก่อนสิเว้าสิทักถามมันนะเบิ่ง
เออ
เรียกว่าเห็นเห็นเห็นรูปหน้าปกแล้วว่าเนาะยังบ่ได้เบิ่ง
คลิปก่อน
เอามีแต่
อืม
คลิปเนาะ
รูปหน้าปก
เบิ่งคลิปก่อนเด้อเอฟ
ถ้าสมมุติว่าแก้ผ้าอยู่ให้ได้สามันก็อันอันเอามีซะอันทำ
ซี ก็ได้เห็นว่าก็ได้
อีหยังคอนเทนต์บ่รู้ว่าทำแบบว่าอยากให้หมู่เขาเบิ่งเขาชมผัดสิบ่เว้าข่อยไปนอนกับตู้ก้อนบ่
อืม
เออข่อยว่าเว้าก็จังว่าบ่ได้มืนตา
เนาะเอฟ ซี ก็เบิ่งคลิปเบิ่งหยังก่อนนะจิ้มเขาเบิ่ง
อือ
อืม
ก่อน
เอา
บ่แม่นบางคนก็เลื่อนผ่านซื่อๆก็ยังแบบว่าเออ
เออ จิ้มเข้าไปเลยเห็นเอ้แล้วนั่งกับตู้ก้อนก่อนจังว่าไปหา
เออ
แม่น
เอาไปเอามาข่อยนั่งบ่เห็นบ่เฮือนครัวข่อยหรือว่าสิให้เอามาหนึ่งอีห่างเอามาบ่
อืมนั่งอยู่เฮือนนี่
<laughs>
โอ้โหดกระขาดหาบ่มา
เอาเอาเอาจัดแจงจัดแจง
บ่รู้
ย้านสงสัยเพิ่นเห็นหน้าปกคลิปและคิดว่าแม่นอีหลีซี้น
เข้าไปคอมเมนต์เลย
เออเจ้า
ะ
นะบ่เบิ่งคลิปเบิ่ง
ก็ก็
ย้านบ่ได้เบิ่ง
หยังนะ
ก็เว้าให้ข่อยเออข่อยดูคลิปข่อยเบิ่งคลิปจนข่อยกินข้าวบ่ลงจนข่อยนอนบ่หลับอ้าวสุเจ้าสิตายบ่ข่อยว่า
คลิปซ้ำว่าซี้นะ โอ้
<laughs>
อ้าว
นอนบ่ได้เด้
ถ้าเบิ่งคลิปนี่ก็รู้จักแหล้วเราไปหรือบ่ไปเนาะเรานั่งอยู่เรือนเรา
เออ เฮาเออเฮาบ่ได้รู้หยังเออฉันโทรหาตู้ก้อนหยังเจ้ามักบ่เจ้าสิไปเอาบ่อันตู้ก้อนบ่ได้มีหยังได้ตู้ก้อนหลายลูกหลายเมียแล้วข่อยบอกว่ามีแต่ข่อยข่อยก็สิเอาคัน
อืม อืม
อืม
ข่อยมัก
อืม
เนาะเอละหน่อยแม่นเอละหน่อย
เออ เว้าไปจังแต่ว่าเออเรามีงัวมีควายมีสมบัติเออมีเงินให้บ่หรือว่าบ่มีเงินซื้อเบียร์ให้กินข่อยซื้อไปให้กินข่อยข่อย
อืม
อืม
<laughs> แม่น
มักข่อยบ่ได้ซ้อ
อืม
แม่นแม่น
เนาะ
เออ
แม่น
แม่นความเอละหน่อย
สิ สิเรามีมีมีแต่อีหยังกะข่อยก็เอาคันข่อยมักข่อยว่าแนวนี้เออ
มันค่อยมักเนาะแม่นะเออถึกแล้วถึกแล้ว
แม่นเอละหน่อย
แค่อันนี้เนาะเฮาบ่ได้ติผู้เฒ่าผู้หนุ่มผู้อันเล็กน้อยผู้หูหนวกตาบอดคือเฮาเป็นคนโสดเฮาเว้านำเบิดเฮาบ่ได้อันสกุลรุ่นชาติบ่หรือว่าเฮาเออเจ้าถูกข่อยบ่เว้านำเจ้ามีเงินข่อยจังเว้านำเขาก็คนบ่แม่นควาย
อืม อืม
แม่นเอละหน่อย
เฮาก็เว้านำเบิดทุกคนแต่ว่าเฮาสิฮักหรือบ่ฮักเฮาก็สถานหนึง
อืม
แม่นแม่น
เออ
อืม
แม่น
ว่าเฮาสิเอาหรือบ่เฮาเฮาบ่เอาแม่นบ่
แม่นความ
เราก็ใหญ่ปานนี้เลยเนาะ
ข่อยเอ้าเฮาก็ใหญ่ปานนี้เฮาก็เคยมีลูกมีผัวแหละเคยผ่านการแต่งงานแล้วบ่แม่นว่าผู้สาวโสดบ่แม่น
เนาะ
อืม
ว่ายังบ่ได้เคยพ้ออีหยังหั้นนะ
อืม
โดย
เออคือเฮาบอกเลยเด้การที่ว่าเฮาถ่ายคลิปลงไปผู้ใดอันอยากติดตามเฮาผู้ใดอยากเบิ่งก็เบิ่งผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็เลื่อนผ่านติเอาโทรศัพท์เจ้าสิมา
อืมแม่น อืม
เนาะ
บังคับบ่ข่อยบอกว่าห้ามผ้าห้ามพ้นห้ามได้บ่
ถูกต้อง อืม
ห้ามมาบ่ได้ให้เฮาเจ้าห้ามได้บ่ย่างไปตามทางมาบ่ให้เฮาอะนะบ่ให้มาเฮาเจ้าห้ามได้บ่
เนาะ
ขไลให้ครบซ้ำติติ
ข่อยยังห้ามบ่ได้เออ
ขไลให้ครบซ้ำขไลหมดติ
เออ
ข่อยข่อยอยากให้ได้
เนาะ
อืม
แม่น
ให้แล้วนะ
เออ บ่ ข่อยข่อยด่านี่เป็นสุดเป็นสุดอะได้เออ
อืม
เอ้าเจ้าพอใจเบิ่งข่อยเจ้าก็เบิ่งเจ้าบ่พอใจเจ้าก็เลื่อนผ่านที่โทรศัพท์เจ้ามันสิเกี่ยวหยังเออ
อืม คนเบิ่งแม่นแต่มีผู้เดียวดอก เนาะ
เออแม่นแม่นแม่น
นั่นแหละ
เนาะ
เออ
แม่นแม่น
เลยละน้อย
คันบ่มักตู้ก้อนสิเอาโทรศัพท์โทรหาแล้วนะเจ้าบ่ได้มื่นตาเบิ่งบ่ว่าโทรศัพท์ข่อยอยู่นี่
เนาะ
ข่อยบ่ได้เห็นเอาโทรศัพท์ข่อยโทรข่อยก็บ่ได้เป็นเพื่อนกับตู้ก้อนอีกแค่
อืม
โดย
เบาเสิร์ชแล้วโทรไปแล้วก็เอาเหาะใส่ว่าอ้าวอันสาวละน้อยนี่โสดตู้ก้อนสิมักบ่แล้วตู้ก้อนแล้วยังปฏิเสธบ่บ่เอาเราอะฮะ
อืม
เนาะ
เบิดจำนั่นแหละตู้ก้อนบ่เอาชุมเจ้าสิเอาที่ข่อยจะถาม
<laughs>
ตู้ก้อนยังบ่เอาข่อย
เนาะ อยู่แต่ก่อนนี่ปฏิเสธบ่
เออ ตู้ก้อนยังปฏิเสธและและและสิมีผู้ใดมาหักข่อยมาจากได้ข่อยเป็นเมีย
เออแม่น
บ่มีก็บ่เอาทุกคนบ่ได้คนดี
เออเนาะ
โอ้แนวมันแหละ
อือ
แม่น
เนาะ
สิเอาไปตายพี่จัง
ความเวลาหน่อยเอ้ย
อืมหาเอาคนดี
เอาผัวไปแล้วผัดกินข้าวกับน้ำตาสิเอาไปเฮ็ดหยังผัว
แม่น
เอา
เนาะ
เอาเลย
มาแล้วบั่นทอนจิตใจ
อืม
แม่นเลยละหน่อย
อยู่ซื่อๆเฮาก็บ่ตายดอกให้มันแห้งเข้าแห้งเข้าโลดคันมันสิแห้งก็ได้
โอ้ย เนาะ
หน้าทางหลังยังมีอะไรน้อยจะจะไปง้อทางหลังมีอยู่บ่แห่งดอก
อะลีเลย เจ้าเบิ่งแน่ขนาดว่าข่อยบ่มีผัวความอ้วนของข่อยนี่
จะมีผัวทำนี้
อ้วนส่ำใดคือว่าข่อยสมบูรณ์เบิดทุกแบบ ตาข่อยก็มีสองตาแกงขายังมือตีนขบเออ
แม่นแล้วนะ
เจ้าอย่าให้ข่อยสูน
เวลาอยากให้ห้ามห้ามห้ามบ่ได้เวลาอยากให้นี่
เด้อ อ้าวข่อยบอกว่าห้ามผ้าห้ามพ้นบ่ได้ห้ามลมห้ามแรงบ่ได้ห้ามม้า
แน่นอน อืม
คน
บ่ให้เห่าบ่ได้ได้
อืม
คนที่เขามาเว้าซาละน้อยนี่คิดผิดที่สุดเลยคือจะคิด
คิดผิดยังผิดที่ว่า
ข่อยด่าแต่คืนนี่พุ่น
เว้าโดยที่บ่เบิ่งคลิปเนาะ
เออข่อยบอกว่าจุมเจ้าบ่มีตาบ่หรือ
อืม เว้าแบบบ่เบิ่ง
เวลาหน่อย
ว่าเฒ่า
ถูกได้โอ้ย
ลาไปเรียบร้อย
อืม
อืม
ข่อยด่าเรียบร้อยหับได้ก็หับหับบ่ได้ก็อย่าข่อยว่านี่ข่อยบ่ได้เดือดร้อนหม่องใด
อืม
แม่นความ
เนาะ
เอ้าข่อยสิเดือดร้อนหยังข่อยบ่ได้เดือดร้อนเด้
เนาะ
อืม
แม่นความเลยละหน่อย
เอาไปเอามาเจ้าถ่ายคลิปเฮฮาม่วนซื่อกับพิษเพิ่นเพิ่นสิตายเพิ่นกินข้าวบ่ได้
อืม
เหตุปานน่ะเป็นผัวเฮาเนาะ
นอนบ่หลับว่ะ อ่าข่อยว่า
โอ้ยเมื่อยเด้เนาะ
ข่อยบอกว่าอย่าเว้าวันอันอันหนุ่มร้อยเอ็ดนักจุมเจ้าแฮ่งนักกว่าหนุ่มร้อยเอ็ดอีก
<laughs>
อือเราดีเด้บ่ดีแต่ว่ายังมีเมียอยู่หั่นแหละ
อืม
เออแม่นความ
เออ
เนาะ
เออ
เนี่ยคนหมู่คนเฮาก็ดีอย่างเสียอย่างหั้นแหละบางคนก็ได้
นั่นแหละ คนเฮาก็ดีอย่างเสียอย่าง
อืม
แม่น
แต่ก็เฮาก็บ่ได้งามดอกไปเว้าซื่อๆเฮาบ่ได้หน้าตาดีดอกเฮาก็ชำบ้านชำเมืองนี่แหละทิ่มข้าวให้มาก็มาก็กินอยู่
อืม เออแน่นอน
ทำดีอยู่ไปวัดไปว่าก็ได้อยู่
อืม
แม่น
เออ แต่เฮ็ดใดๆเออบ่ได้ออกฮ้อนออกรนแม่นเฮาบ่มีเงินแม่นแล้วเฮาบ่มีเงินแล้วเฮาบ่ได้ไปหาแม่นบ่
บ่ได้ฮ้อนออกรนเนาะไปวัดกันเนาะถึงว่าก็ได้ แม่นแหละเออถ้าบ่หาก็บ่มีเด้
เออคันเฮาไปหาเฮาก็มีเออ
อืม
ดิ้นรนหยังทุกมื้อนี่ดิ้นรนเพื่อปากเพื่อท้องบ่ให้ข่อยสูนแต่คืนนี่ข่อยว่าคันเขามาถ่ายคลิปเขาเออเดี๋ยวนี้หาเอฟอันมีหยังเพิ่นเว้า YouTube นะมาเฮือนทุกมื้อทุกมื้อนะอ้าวแนวคนโสดข่อยบอกว่าอ้าวก็ข่อยมีผัวไผสิมาหาเป็นบ้าติ
เนาะ
ผิดทุกอย่างเนาะสาระ
เออ
เลย
ผิดทุก
น้อยเนาะ
YouTube มาพี่ยังเลย
อย่าง จุมเจ้ามาทุกมื้อข่อยก็ผิด
เอาเลย
เนาะ
อันโทรศัพท์เบาเสิร์ชข่อยคุยกับตู้ก้อนก็ยังผิด
กับผิด
อืม
ว่าข่อยไปหาตู้ก้อน
คือบ่ถามแล้วแน่เจ้ารู้จักกับข่อยทางใดว่ามันย้อน YouTube ว่าซี่
เออ เจ้าเห็นข่อย
เออ
ทางว่าแท้
ในไส
เนาะคนเฮานี่ก็อู้สิแหละเนาะ
ข่อยบ่อยากเว้า
คนเฮาก็บ่คือกัน
หลายคนอยู่ทักเข้ามาหาข่อยว่าเออคันว่าไปหาตู้ก้อนแล้วบ่คุยนั่นน่ะนี่เรื่องของเจ้า
อืม
แล้วแต่เจ้าข่อย
อืม
อืม
บ่ได้ห้าม
แม่น
อืม
ข่อยสิห้ามเจ้าเฮ็ดหยัง
แม่นแม่น แม่น
อืม
อือ คือผู้ชายคนใดมีค่าปานนั้นข่อยสิไปหา
แม่นความ
อืม
เออ คนนั่นแหละมีค่าคนนั่นแหละข่อยสิเอาเห็ดผัวคันข่อยไปหานะข่อยสิบอกให้
อืม
แม่นแม่นแม่น
คันข่อยบ่ไปหานั่นแสดงว่าจุมเจ้าน่ะบ่ได้เห็นค่าอ่อนข่อย
แม่นแม่น
อืม
แม่นเนาะเอ้ยละหน่อยเนาะ
อ้าว ข่อยมักเขาข่อยจริงใจกับเขาข่อยอยากได้เขาเฮ็ดลูกเฮ็ดผัวข่อยจะไปหาถ้าข่อย
เออ
อืม
แม่น
บ่อยากได้เฮ็ดลูกเฮ็ดผัวข่อยสิแล่นตายไปจังอยู่เฮือนข่อยก็ได้กินข้าวอยู่แล้ววะ
เนาะ
อือ
นั่นแหละนะ
แม่น
แม่นความแม่นความ
ข่อยอยากให้ได้ข่อยคันคันแม่นความจริงน่ะข่อยสิบ่เถียง
อืม
แต่
โดย
อืม
ถ้าบ่แม่นความจริงหรอกป้าโตข่อยชูนน่ะกลัวอีกไผใหม่นะแต่ตอดข่อยมาบ้านนี่ข่อยยัง
ให้อยากให้คันให้ให้ตื่มแล้วเนาะแต่ต่อนี้เนาะ
ป้าตกข่อยไปลกหญ้าลกหญ้าผัดพัดปลุกปลุกปลุกผัดอูอูมาจากอูมาแต่ใส่ตับตับตับตอดข่อยจะจะตายบัดบะบัดมาแรงมาก็โดนด่าไปสุดไปสุดโย่ข่อยอยากให้ได้ข่อย
ระบายกับน้ำแตนไปเลยดิ
เออแต่ตอดกับปานนั่นยังสิมาเว่าว่าเออ
คิด คิดสภาพใจทางแตนแล้วก็มาระบายใส่ผู้นี้เลยเนาะ
อ้าวด่าเป็นสุดเป็นสุดติ
อันนั้นก็จะบุญหัวบ่มีเนาะเข้าช่วงแตนตอดยังบ่ได้
อืม
จ้า
เมื่อยนำลาวเด้
ลูกข่อยก็ว่าว่าเออเจ้าบ่ได้อยู่ซื่อๆเนาะเมื่ออ้าวมาแล้วเห็นเฮือนหกมันมันปัดจากทางหยานะ
วันอยู่วันเสาร์เฮาเนาะ
อืม
อือ
เฮ็ดได้ซะ
แม่น
ให้ได้จะเปิดหูเปิดตาเฮาปลูกนั่นปลูกนี่เฮาก็
อืม
ป๊า
ง่าย
อีหยังเอื้อยละน้อยมากะทินเฮือนเจ้าใช่คือหลายแท้น่ะบ่แม่นบ่ในเฮือนเจ้าบ่
เอามากระทินคนโสดก็ได้
บ่
ยังจะลกไปเบิด
มันบ่มีคนกินเข้าใจบ่มัน
โพดพ่อว่าเออ เนาะ
อยู่เออ
โสด คันโสดแล้วคือมันมีทุกอย่างปลูกทุกอย่างข่อยเป็นคนมักปลูก
เออ แม่น แนมไปนี่ป๊าดโถทุกคนเอ้ยสิแม่นซาดเนาะหลายแฮงอีหลี
คือเขาว่าเออ เอ้า ปลูกแล้วรวยบ่บ่รวยแต่ข่อยมีทุกอย่างให้กิน
แม่นแม่นแม่น
เออ
บ่ได้ซื้อหมู
ความเวลาหน่อย
ว่าที่ไข่ข่อยบ่ได้อึดเออ
ไว้ซะเนาะ
บ่าวสิดัดจะมาในเฮ็ดบักม่วงจะเอาแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ยไปได้เอาเนาะ
เจ้าบ่มายามหมักม่วง
โอ้ยบ่
เดี๋ยวเวลาหน่อยบ่อยู่
เนาะไปสิมาเนาะเออ
เนาะ
คันยามหมักม่วงน่ะบ่ได้เว้าก็เจ้ามาเอาเป็นขุเป็นขุข่อยก็บ่ได้ว่าแนวใดเพราะว่ายามนี้มันยามหมักม่วงหลาย
เออแม่นอยู่
แต่เก่าหันคันหมักม่วงบ่หลายเขาก็ขายติเขาก็อยากได้เงินเนาะ
แม่นแล้ว
เนาะแม่นความได้เวลา
เออแต่อันนี้มันหลายข่อยก็ขายเจ้าก็ขายก็เลยว่า
แม่น
ให้พี่ให้น้องกินหั้นนะ
เอากิน อืมแม่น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 
แถวอ้อมแอมนี่เขาก็บ่กล้ากินดอกเว้นแต่พี่สาวข่อยลูกสาวลูกชายข่อยเอาให้หั้นนะของบ่แม่นของเขาเนาะก็แม่นความเพิ่นคือเฮาอยากได้ของเพิ่นนี่เฮาก็ขอเอาหั้นนะ
แม่น อืม แม่นสิหลายสิน้อยก็ของเพิ่
อืม
เอออันนั้นแหละ
นเด้เราต้องเอ่ออนุญาตก่อน
อันนี้คือคือในนี้ได้เห็นบอกเขาว่าว่าเออปลูกเฮ็ดหยังปลูกก็เป็นรวยว่ะบ่รวยแต่ข่อยมีทุกอย่างให้กิน
เอา อืมแม่นแม่น
โอ้
เพราะว่าเออ
แม่น
จังว่าแท้เนาะปลูกเป็นรวยบ่
บ่ ข่อยบ่ได้อัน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 ขี้คร้านเด้ข่อยดุข่อยก็มีทุกอย่าง
อืม
อืม
แต่ว่าข่อยรวยบ่ข่อยก็บ่ได้รวยแต่ว่าข่อยอยากได้หยังข่อยก็บ่ได้ซื้อในตลาดได้ล่ะข่อยเอาในสวนข่อยเพราะว่า
เนาะ เนาะ
อืม
แม่นความเวลาหน่อย
ข่อยปลูกทุกอย่างอือ
อืม
อืมแม่นแม่น
บ่ให้ข่อยเสียหญ้าแตนตอดแตนตอดแล้วมื้อแลงมายังถึก เอฟ ซี จุมเจ้ามาก็หลุมกระนำเออว่าข่อยไปหาตู้ก้อนข่อยข่อยมักตู้ก้อนข่อยสนใจตู้ก้อนข่อยโทรหาตู้ก้อนโอ้
พอย่าน ลาบเลยนะ พอย่านลาบเลยนะผู้นั้นนะ
ข่อยด่าเป็นสุดเป็นสุดโทรมาข่อยข่อยยังบ่หับข่อยว่าข่อยหับหาสแต็กหยังข่อยว่าเออ
เอฟซีเลย
เราก็ไปสั่งเป็นเนาะเราก็สั่งเป็นเนาะ
คือเว้าบ่ม่วน เออ
หรือหรือว่าลาวแอบฮักเจ้าอยู่บ่จักผู้นั้นเอฟซีเพิ่นน่ะ
แม่นบ่จักเวลาหน่อย
เราแอบฮักอยู่บ่จัก
บ่ สิบสมัครสามสมัครก็ให้มีเหตุผลเนาะ
สิบสิมักเศร้าสิมักก็ให้ถามข่อยก่อนว่ามื้อนี้เจ้าไปไส
อืมแม่นน่ะก็คนมักกันเนาะ
เจ้าไปหาตู้ก้อนอหลีบ่ข่อยข่อยเบิ่งคลิปเจ้าแล้วข่อยอยู่บ่
อืม
อืม
ได้กินบ่เป็นเนาะ
เออถึกเดี๋ยวนี้คันถาม
อืมแม่น
ผัดอันนั้นเพราะว่าไปหาตู้ก้อนมันโย
ได้นี่
<laughs>
ข่อยด่าเราได้ข่อยบ่ได้พังเหตุพังผลได้บาดนี้ข่อยว่าโย
เออ
มันกลัวอีกได้แตนตอดข่อยมื้อเช้านี่ <laughs> ตามข่อยยังตอดแตนตอดตอนใดก็พึ่งตอดเขาก็บอกว่าเอ้า
เอาเลย
แล้วสรุปว่าแตนหรือพึ่งวะเอากับแตนพึ่งตอด
อืม
จังสิเฮ็ดได้ไดเนาะ
อืมก็
เจ้าก็มีมวยของเจ้าจะย่อยนะจันเลย ผู้บ่าวนี่บ่ธรรมดาเนาะเออ
อ้าวข่อยอยากให้ คือผู้ใดก็อย่าที่มักข่อยบ่หรือว่าสิสนใจข่อยหรือว่าสิคุยกับข่อยเนาะอันมีอีกได้หนุ่มเมืองนอกผู้หนึ่งค่ะ
เออ
เลย
โดย
เว้าว่าข่อยมีผัวอีก
มีบ่
เอาแล้ว
เออมีผัวแล้วก็ยังมาเปิดใจเจ้าบ่ได้มื่นตาบ่ข่อยว่า
ไผบัดนี้ เนาะ
อืม
อ้าว
สั่งว่าเถอะเอ้ยนะ
บ่ให้ข่อยเว้าข่อยเปิดคลิปอยู่ว่าข่อยโสดข่อยโสดอ่ะจะยอมรับในส่วนที่ว่าเออข่อยเคยได้กับอันหนุ่มไทยแล้วข่อยอันปิดใจไปแล้วแม่นบ่เขา
อืม
อืม
แม่น
มาแต่งเอาแล้วแต่ว่าไปแล้วใส่รองเท้าผิดคู่มันก็ไปกันบ่ได้แม่นบ่ไ
อืม
แม่น
ปฮอดครึ่งทางก็ต่างคนต่างไปแม่นบ่
แม่น
อืม
แม่น
บางเทื่อเฮาบ่ดีเขาดีหั้นเด้
แม่น
เนาะ
เขาบ่อยากได้เฮาหรือว่า
แม่นเลยนะ
อ่าเฮาบ่ดีเขาดีบ่แนวใดก็แล้วแต่นะบ่รู้จักนะ
อืม
ก็แล้วแต่เลิกก็คือเลิกจบก็คือจบ
เจ้านะ
แม่น
แต่คือเขาเข้ามาในชีวิตก็ช่างเขาเนาะ
แม่น
อืม
เออ
ความเลยนะน้อยแม่นความ
คืออยู่กันบ่ได้มันก็ต่างคนต่างไปไผสิไปทนบ่แม่นข่วย
อืม
แม่นอยู่
เออนะ
โอ้ย
ทุกคนมันก็มีเหตุผลเนาะในการที่เลิกลากันเนาะอืม
เออ อ่ะ แม่นการที่ว่าเฮามักกันอันนี้ก็ส่วนของคนสองคนบ่แม่นที่
แม่น
อืม
คนอื่น
โดย
การที่เฮาเลิกกันเฮาก็ต้องมีเหตุผลแม่นบ่เลิกกัน
แม่นแม่นมีเหตุผล
บ่แม่นที่ว่าเออแม่นแหละได้เงินเขาแล้วเลิก
อืม
เจ้ามาลองเป็นข้อย
คิดแต่นั้นเนาะ
เออ ว่าเจ้าสิพ้อหยังแหน่
อืมเรื่องนี้บ่ถือกับไผบ่ฮู้นะแบบเนี้ย
การที่ เออ การที่ไปอยู่กับเขา ดีแต่เอื้อยน้องเขาอ่ะ
อืม
แต่ผัวเฮานี่มันให้ความอบอุ่นบ่บ่แม่นว่านอนนำกันได้ความอบอุ่นแม่นบ่
แม่น
ความอบอุ่นกับความอบอุ่นอย่างอื่นแม่นที่ว่าเอออาศัยนอนนำกันแล้วมีความอบอุ่นเรื่องนอนนำกันนี่มันก็นอนทุกมื้ออยู่แล้วผู้ชายตราบใดมันยังมีลมหายใจคันมัน
โดย
แม่น
แม่นแหละ
บ่ตาย
ผัวเมีย
แม่น
เออคันมันตายมันสินอนได้บ่
เนาะ
แม่นนั่นแหละ
เมีย
เอ้ยละหน่อย
เว้า
ตายนอนเลยตายนอนบ่ติ้งบ่ตายไป
เออเออ บ่แม่นว่าเออมัน
มันคนละตายเนาะ
มันหลายกรณีที่เฮาเลิกกันญ้อนสาเหตุหยัง
อืมแม่น
ถ้าอยากรู้แล้วทักไปถามเราเองแล้ว
อืม
ว่าเจ้าเลิกญ้อนหยังเขาหนีปะเจ้าบ่หรือว่าเจ้าบ่ดีเขาจังเลิก
อืม
หรือว่าเขาหับบ่ได้ที่ให้เจ้าปรับปรุงและเจ้าบ่ยอมปรับปรุง
อืม
อืม
คนเฮามันเฒ่าแหละต่างคนต่างเฒ่า
แม่น
สิมาให้สอนกันหยังบ่แม่นเด็กน้อย
แม่นเลย
อืมแม่นแล้วนะ
ถูกแล้วเอ้ยละหน่อยถูกแล้ว
เออ
ในการที่เราออกมา
แต่ว่าอืม
อ่ะ
จากชีวิตนี่ก็
การที่ว่าอ่ะ ถ้าว่าเฮาบ่ดีก็บ่ต้องเอาบ่ต้องมัก
อืม
อืม
แม่น
อือถ้าเขาดีผู้ใดมักก็ไปเอาได้ไหม
อืม
แม่น
เอาค่อยเลิกแล้วค่อยบ่ได้ห่วงค่อยบ่ได้ห้ามได้
แม่นเลยเนาะบ่แม่นของเฮาเลย
เออ เออมันบ่แม่นของเฮาคือเลิกกันแล้วคือจบกันแหละมันบ่
อืม
แม่น
ได้คือเมียเราได้
อืม
คือเราเลิกแล้วเราปะเลยแม่นบ่
โดย
แต่ตะกี้เราบ่ได้ปะเราหนีเมียมาแต่งงานแม่นบ่
แม่น
พอพอมาเอาแล้วบัดนี้หันเมียเราบ่ยอมเลิกเด้เมียเราบ่ยอมเลิกยอมด่าก็ด่าเอออีลาวจังซั่นอีลาวจังซี่
โอ้
สารพัดด่าหันบ่
ยะเออยะแย่งผัวเขาแบบนั้นแย่งผัวเขาแบบนี้อีพ่อแม่ไม่สั่งสอนแบบนี้มึงเป็นไผมึงคือบ่เขียนใส่หน้าผากผัวมึงไว้มันมันมีเมีย
อืม อืม อืม
อืมแม่นอยู่เราบ่ฮู้เนาะ
เออเนาะ แนวเขาเว้าว่าเขาโสดเขาเลิกกันกับเมียสี่ห้าปีแล้ว
อืม
เออเขาหักเฮาเขาส่งเงินส่งคำให้เฮาได้เขามาแต่งมาขอเฮาได้
แม่นความเลยละหน่อย
ก็บ่ได้หมายความว่า เขาสิฮักเฮาสมกับเขาอยากได้เฮาแม่นบ่
อืม อืมแม่น
อืม
เอาไปแล้วข่มเหงมาก็ได้อยู่ได้ขอถาม
แม่นแม่นแม่น
อย่าเว้าแต่คนมาก็ยังอยู่บ่ได้
อืม
เดี๋ยวไปเอาไปตีไปตีนะกูอยู่แล้วละ
เอ้ย
อืม
หมากันเนาะ
เอาไปข่มเหงเชิญเลย
อืม
ขนาดมาบ่มีเจ้าของมันยังอยู่บ่ได้
อืม
แต่อันนี้ก็อย่ามันดีแล้วอันมันจบกันแล้ว จบก็คือจบ
อืม
ผ่านเข้ามาในชีวิตเฮาก็ถือว่าเป็นบทเรียนแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
โดย
คือคนที่เข้ามาเออมาอยู่กับข่อยแม่ข่อยให้เงินเท่านั้นเท่านี้มาเป็นแม่บ้านมาเป็นเมียนั่นนั่นนี่บ่ให้กินแอลกอฮอล์กินน้ำมนต์บ่มื้อน่ะข่อยไปร้านอาหารหั่นเด้ก็ไปกับน้องสาวข่อยผัดจักน้ำอิหยังแหละเหลืองๆน่ะข่อยบ่รู้จักพวกแนวข่อยบ้านนอกเนาะข่อยบ่เคยอันออกงานข่อยบ่เคยไปร้านอาหาร
เออ เหลือง น้ำส้มบ่น้ำส้มบ่แม่นบ่
บ่ <laughs> ข่อยก็สิบอกมันเป็นแก้วเล็กซะดอก
แก
บ่มันเป็นแก้วนะแต่มันมีคืออันมันเป็นพวงผลไม้อะนะแต่มันเป็นน้ำเหลืองๆหั่นน่ะมันเทออกมามันคืออันสปอนเซอร์นี่นะแต่มันบ่แม่นมันคือน้ำเบียร์นี่นะแต่มันบ่แม่น
แต่มันเหมือนเบียร์
มันบ่แม่นเบียร์
น้ำสีเหลือง
เออมันเป็นแก้วอันเฮ้ยขวดซำขวดสติงนี่นะแต่มันเป็น
น้ำหมากไหม
เออ
แก้วซำสปอนเซอร์นี่นะ
อืม
บ่รู้สั่งมาสองขวดแล้วมากิน
เออ
กินอะไรเป็นอะไร
อ๋อแบบนั้น Amazon หั่นแหละสิเจ้า
เอาก็ในร้านบ่อนเก่าเด้
แม่
แล้วกินไปแล้วรสชาติ
จุข่อยไปกินอาหารรสชาติก็ออกหวานๆส้มๆ
อืม
แต่
เจ้าเมาบ่
ผู้บ่าวบ่ผู้บ่าวไทยเพิ่นโทรมาว่าเธอกินแอลกอฮอล์แล้วบ่ให้กินแอลกอฮอล์กินน้ำมนต์บ่
เออเออบ่แม่นมันเป็นน้ำหมากไม้
มันเป็นน้ำหมักไม้คือเฮาบ่ได้สั่งเหล้าสั่งเบียร์มากินแต่เฮาสั่งตำมากินแต่มันมันเป็นน้ำหมักไม้มัน
แม่น แม่เป็นน้ำหมากไม้นะคะเป็นน้ำหมากไม้อันนั้นน่ะ
โอ
เป็นน้ำหมักไม้
ชาเมย
้
แต่
เฮ็ดอยู่ใน Amazon นั่นเด้
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่หัก
นี่
แต่เพิ่
ลืม
แหละกัน
นอยากเห็นหน้า
ชื่อมันแหละ
กันมันอยู่ไกลกันแบบนี้แหละ
ข่อย เพิ่นทักมาอยากเห็นหน้าข่อยเอ้าเปิดกล้องเนาะเฮาประจำสิบแปดเพิ่นเพิ่นหกสิบห้าอ้าวเบิ่งก็เบิ่งแหละ
นี่ไง อืม
ปะจีอีหยังข้อยก็ว่าเนาะอ่าซัมพี่เอาได้บ่คุยได้บ่เอาก็คุยกันไปก่อนเนาะ
อืม
ไผสิกินข้าวคำเดียวแล้วอิ่มโลด
อืม
แม่นแม่น
เฮาก็บอกว่าคุยกันไปก่อนเออสิให้เฮาหักปุบปับน่ะเป็นไปบ่ได้บ่ได้อยากได้ผัวตอนนี้ข้อยก็บอก
อืม อืม
อืม
ถ้าคุยกันไปถ้าศึกษากันไปมันก็จะโอเคไปเมื่อหน้าแม่นบ่
แม่น
เรื่องเรื่องผัวก็เอาอยู่เนาะแต่เบิ่งกันก่อนเนาะเออแม่น
ถ้าคนบ่มักก็เลื่อนผ่านเออเออ ก็คือที่ผ่านมาเฮาได้ผัวได้ซะมันเป็นตาสิแตกบ่ล่ะมันบ่ได้เป็นตาสิแตก
อืม
เออ
อืม
ก็ซั่นคือสิบ่เลิกซ้ำคันเป็นตาเนี่ยก็
โอ้ย คันมันเป็นตาไผสิอยากเลิกแม่นบ่เฮา
เป็นตา
อืม
ก็อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์เออ
เราสิแตกสิแตกทีเดียวก็ยาวแล้วเนาะ
ก็บ่เป็นหยังกันน่ะน้อย
นั่นแหละ
ผัวที่ดีคือผัวใหม่เอิ้นน่ะ
เออผัวที่ดีคือผัวใหม่
แม่น
ถ้าผู้ใด
พวกใหม่บ่ดีก็หาพวกอีก
ผัวใหม่บ่ดีก็จะหาเรื่อยๆแหละ
เออ
แต่ได้ซะ
หาจนกว่าสิพ้อเอาง่ายๆซะ
เออหาหาจนกว่าสิพอ
เอาเอาเอาตรงๆเลยเออน่ะน้อยบางเทื่อเราอาจสิบ่พ้อคนที่ดีแต่ลางคนเข้ามาบัดนี้ดีกว่าเก่าก็มีเดะ
จักสิเป็นตาจะแตกหรือบ่ล่ะ
<laughs> มันก็ต้องมีจักวันหั่นแหละ
ไปไปว่าหลายก็เฮ้ยมันสิได้กินอยู่บ่นี่นะ
สิได้กินอยู่บ่ตำนี่ค่ะ
<laughs>
นี่โทรศัพท์ข่อยนี่นี่
โอเค
อืมเบิ่งเอานี่เออ
ข่อยบ่ได้มีเฟซตู้ก้อนนี่มันหมุนบ่เลยนี่
อืม หมุนมาแล้วนี่เออซื้อให้ใหม่แน่
นี่ ใกล้สิบ่ได้คุยแล้ว
ซื้อให้ใหม่ให้เพิ่นเด้อเจ้า
เออมันจำบ่ได้ละ
เออเออเออแม่นแม่นแม่นความถ้า
ไว้ลมกับเอิ้นหลาน้อย
เอฟ ซีอยากอ่าอิหยังอยากซื้อโทรศัพท์อันให้ซาละน้อยก็ซื้อเนาะมึงนี่กว่า
เออ มันบางเถื่อมันก็สัมผัสได้บางเถื่อมันก็สัมผัสบ่ได้เมื่อวานนี่ฮะโทรศัพท์บ่าวเฉิดบ่าวเฉิดโทรไปแล้วก็เออว่า
อ๋อ
โยะเพิ่นนะโยะใส่ตัว
อัน
อื
ก้อนซื่อติโยะใส่ตัว
เหาะใส่ตู้ก้อนว่าตู้
ม
ก้อนซื่อๆ
ก้อนน่ะสิเอาข่อยบ
อื
่
มอยากรู้
เดี๋ยว
เออ แล้วตู้ก้อนบอกว่าบ่เอา
ซื่อๆน่ะเอาเท่านั้นแหละ
เบิดเท่านั้นนะตู้ก้อนบ่เอา
วาสนาเนาะเนาะ
วาสนาข่อยสิได้ผัวนำเขาอยู่บ่
โอ้ มื้อนี้คิดว่าสิให้ว่าสิให้เจ้าโทรตื้อตู้ก้อนนี่ข้อยว่า
ขนาดตุกก่อนยังปฏิเสธซ้ำ
เอฟ ซี ให้แล้วบัดเฮ็ดจั่งใดซะ
บ่แม่นบ่ได้แม่นเออ ก็คุยโทรศัพท์เจ้าหั้นแหล้วพัดว่าข่อยนี่เอาโทรศัพท์โทรหาตู้ก้อน
โอ้เพิ่น
ข่อยสิไปหาตู้ก้อน
เพิ่นเข้าใจว่าเจ้าเอาโทรศัพท์เจ้าเองโทรหา
คิดว่าเอิ้นละน้อย
เออข่อย
โอ
ได้มี
บ่ได้มีข่อยบ่ได้เป็น้เพื่อนกันกับตู้ก้อน
แม่นแม่น โอ้ยแล้วสิมีนี่ได้หามาแต่
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะคือมื้อ
ข่อยสิโทรหาเฮ็
ไทยนี่เนาะ
วานนี้
ดหยัง
อืมแม่น
ทีมงานเรามาแล้วก็
ข่อยบ่ได้มีหยังกับตู้ก้อนเออ
เอาโทรศัพท์บ่เสิร์ชนี่เด้เป็นเป็นผู้คนโทรพี่น้องเอ้ย
เออ
โยะ
แม่น
เนาะคือบ่เสิร์ชกับตู้ก้อนนี่
ตัวก้อนลิ้น
เอ
เป็นเพื่อนกันทาง
เนาะ
อ
เฟซบุ๊ก
ยั่วใส่ตู้ก้อนว่าตู้ก้อนนี่สิมักข่อยบ่เออ
ก็เลยโทร ให้เพิ่นลมกันหั้นนะ
ฝ่ายตุกก่อนก็บ่สนใจอีก
นั่นแหละ
โอ
บ่ตู้
อืมบ่เอา
้ยเนาะจะเป็นชาติเอ้ยเนาะเอ้ยเฮาเนาะ
ก้อนบ่ เราเบิดเงินหลายล้านแล้วว่ะ
เอ้า
สามสิบสี่สิบล้านแล้วนำผู้หญิงข่อยบ่เอาดอก เจ้าข่อยแฮ่งบ่เอาแล้วว่ะ
อืม
เอ้าโธ่ <laughs> คักเบิด
เอาเป็นหยังจังบ่เอาข่อย เจ้างามเจ้ามักตัว งามบ่ข่อยนี่
งามบ่ก็เบิ่งเอานี่
ก็งามหั้นแหละเนาะ
งามบ่เนี่ย
เบิ่ง
อืมก็
จะตีตา
เบิ่งเอา
งามแหละเนาะ
เบิ่งเอา
ก็งามก็
เอฟ ซีลิ้นมา
เอาเฮ็ดเมียได้อยู่บ่นี่เบิ่งเอานี่
งามแหละเนาะ เออ
เอาเฮ็ดเมียได้อยู่บ่
ตู้ก้อนเบา
เออบอกเอฟ
งามบ่
ซีเพิ่นแหน่
กับตู้พายังโสดอยู่ได้
อืม
คือมาสั่งว่าได้แบบนี้เนาะ
คือมาสร้างว่าแท้
เอ้าตู้พายเราก็ยังโสดอยู่เพื่อนตู้ก้อนนะ
เอาโอเคนะเอ้ยน้อยจัดแจงเครื่องก่อนเนาะเอ้ย
บ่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 เป็นเพื่อนกันละยา
แม่นๆๆๆๆๆ
น้อยเนาะไปร่วมกันต่อเนาะ
โดยโดยโดยพี่น้อง
ลงกันใหม่
บ่ได้ชวน
เอ้ยเนาะ
โอเคโอเค
ตู้พายมาลิ้นน้ำน้องหลาน้อยก่อน มาทำความรู้จักกันก่อน มานั่งลิ้นน้ำกัน